แม่บัวไปตลาดแลงได้ปลาอีกมาอีกแล้วพี่น้อง 60 บาท ปลาโจกนะคะ มีปลากดมาหนึ่งตัว ปลาตะเพียนหนึ่งตัว 60 บาทค่ะพี่น้อง ผัก 8 บาทค่ะ ผักกวางตุ้ง 8 บาท อันนี้ทำตากวันนี้ค่ะ ตากแล้วหนึ่งแดดนะคะ แดดเดียว 70 บาทค่ะพี่น้อง 70 บาทได้แปดตัว แปดใส่ตัวเล็ก นี่ค่ะ ตัวเล็ก ตัวใหญ่เจ็ดตัวค่ะ นี่ค่ะ 70 บาท ประมาณนี้นะคะพี่น้อง อาหารแม่บัว ซื้อมาทำไว้เรื่อยๆ ค่ะ ตัวใหญ่นะคะ อันนี้ก็จะคั่วตัวนี้ ต้องใช้ไว้นึ่งมั้งค่ะ บ่ตากอีกแล้ว กินของเก่าหมดก่อน นึ่งกินกับผักนี่แหละค่ะ ตำแจ่วมะกอกค่ะ